ตอนลงมาเนี่ย ขามันทางอย่างขาขวาไหมขาซ้าย
ทางครับเพราะว่ามันทางตกนี้ไง
เออ
แล้วมันก็บิดสะโพกอย่างนี้ไปเลยอ่ะ
เออ
เนาะ
กี่วันแล้วกี่วันแล้วจากวันนี้
โอ้เกือบเดือนหนึ่งแล้วครับผม
จากวันนั้นถึงวันนี้ฮะ
เกือบเดือนหนึ่งแล้วครับ
ประมาณ
แล้วนี่ไปแห่งานอยู่ร้อยเอ็ดเขาก็
กูถามว่ากี่เดือนกูไม่ได้ถามจังหวัด
มันเกือบ1 เดือนครับผมเกือบ1
ฮะ
เดือนแล้วครับผม
1 เดือนนะ
ครับผม
พรุ่งนี้มึงไปเอาไอ้ยาที่โต๊ะไอ้แหลนนะ
ครับผม
กินทุกวันนะ
ครับ
ประมาณเดือน
ทัพไทยก็70แล้วมั้งครับ
บ้าจริงดิอย่างน้อยๆ90แล้วมั้ง
คุณหมอลงกรมาแล้วครับตอนนี้ ดูพ่อใหญ่นะครับ
ขานั่นน่ะ
มา
เฮ้ยพอแล้วเดินกลับ
พอแล้วพอแล้ว
เดินกลับ
เอา
เดินกลับ
มา ไอ้จูงไม่อยากมาแล้วนี่
เดินกลับเดินกลับ
มา
อืม
มา ไปพุทธออนดีกว่า
อืม
เออยังไม่ฉีดยาเดินได้ดูจะดูขาอย่างเดียวไม่ต้องลองเออไม่ได้ยังไม่ได้ฉีดยา
เออ
ไปเลยเดินหน้า
มา
เร็วเออค่อยๆค่อยๆช้าช้าช้าไอ้ หมอจะดู
ครับเอา
ขาทั้งสี่มัน
อะไร อะไร มันเป็นขา
ไม่เป็นไรเหมือนหมดเลยอ่ะมันเดินอ่ะ
มันเป็นแข็งทั้งทีเลยครับ
อันไหนเล่า
นี่มันเป็นแผลตรงนี้คุณหมอมาดูนี่ ผมบอกนะเอา
โซ่รัดนี่หว่า
เป็นยังไงครับ
โซ่รัดอีห่ารัดและแรงไปไม่ต้องไปจับมันมันเจ็บมันอีห่าระแวง ไอ้ยาสีม่วงมีไหมยาสีเหลืองมีไหมครีมสีเหลือง
ไม่มีเลยครับผม
ยาสีม่วงอ่ะ
ไม่มีทุกอย่างหรอกครับ
โอ้ยถ้าปวดหัวอย่างนี้
โอ้ จะมีได้ไงเนาะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอาการเป็นยังไงเนาะ ยา
ยาอะไร
เป็นลูกมาครับ
เป็นลูกมันน่าสำหรับนวดแบบ
โอ้ย
แยะแยะแยะ ฮะ ไม่ใช่
เอา
ดูเฉยๆ เอาให้ไปนู่นเดินไปนู่น
มาเข้ามา
เดินไปนู่นเออ มาโทษตะบี กูจะดูไอ้ทัพไทยมันแม่งเถียหัวเลยแม่งเสียสมาธิหมด
อาจารย์ ที่มาที่คนเรา
ช้าช้า ช้าเออ ว่าปกติหมด ฝาตีนก็แนบพื้นดี เอ็งว่าที่มันตกอ่ะอันไหนกระแทกพื้น
นี่ขาหลัง
ขาหลังขาซ้าย
ขาหลังซ้ายนะ
ครับมันคือ
เออ มันก็ไม่แทกกระแทก
มันเป็นลิฟต์นี้ใช่ไหม
ไม่ต้องไปพูด
พื้นหรอก
ขาหน้าลงมาแล้วแต่ว่า
จะฟังไอ้ไม้
มันคุดเล็กลงมาเลยนะ
พอ ขาหลังซ้ายมันเบียดลงอย่างนี้น่ะแล้วมันไปโดน เหล็กนะ
ตอนลงมาเนี่ย ขามันทางอย่างขาขวาไหมขาซ้าย
ทางครับเพราะว่ามันทางตกนี้ไง
เออ
แล้วมันก็บิดสะโพกอย่างนี้ไปเลยอ่ะ
เออ
เนาะ
กี่วันแล้วกี่วันแล้วจากวันนี้
โอ้เกือบเดือนหนึ่งแล้วครับผม
จากวันนั้นถึงวันนี้ฮะ
เกือบเดือนหนึ่งแล้วครับ
ประมาณ
ทีนี้ไปแห่งานอยู่ร้อยเอ็ดเขาก็
กูถามว่ากี่เดือนกูไม่ได้ถามจังหวัดเดี๋ยว
มันเกือบหนึ่งเดือนครับผมเกือบ1
ฮะ
เดือนแล้วครับผม
1 เดือนนะ
ครับผม
พรุ่งนี้มึงไปเอาไอ้ยาที่โต๊ะไอ้แหลนนะ
ครับผม
กินทุกวันนะ
ครับ
ประมาณเดือนนึง
เกือบ1 เดือนแหละเนาะปู่เนาะ
เดี๋ยวฉีดยามันหน่อย
เนี่ยขาหลังก็แข็งแข็งนั่นนี่ ไอ้ก็น่าเยอะว่าอะไรตัวเท่าใหญ่เยอะ
กินน้ำมันมวยไหมอะ
เอามาแล้วครับ
ทา เฮ้ย ทาตรงนี้นะ
ครับผม
เฉพาะขาหลังซ้ายนะ
ขาหลังซ้ายครับผมมา
นะเฮ้ยเอาผูกก่อนเดี๋ยวอธิบายให้
ครับผม ครับ เข้าใจอยู่ โอ้ มา ก็ต้องน่าเยอะจริงเลยพูดว่าคือเบี้ยวทางไหนเยอะ
อายุเท่าไหร่ไหมไอ้ทัพไทย
70ได้อยู่ครับคุณหมอ
ฮะ
70
90ได้ป่ะไหม
โอ้ไม่ถึงคุณหมอ
แน่นะ
ครับประมาณ70ได้อยู่
70นะ
ครับ หมกติดเจอ่อนออยไว้หนูเท่าเอ้ย
ไอ้ทัพไทยขอฉีดยาหน่อย อย่าดื้อนะ
อ่า
นิดเดียวเจ็บนิดเดียว
อ่า
ขาซ้ายใช่ไหม
ครับผม
นี่นะทาจากนี่นะ
ครับ
ถึงนี่
ครับผม
น้ำมันมวยนะ
ได้ครับ เอามือออก
เนี่ย
เอามือดึง
ไอ้ขอฉีดยาหน่อยยืนเฉยนิดเดียว
เออ
นิดเดียว นั่นแหละยืนเฉย
มาเท้าอ่อนไว้
จำมีนบุรีได้ไหม รถแท็กซี่ชนก้นอ่ะจำได้ป่ะ
ได้
ที่ตามีพาไปอ่ะจำได้ป่ะตอนตามีวัยรุ่นอ่ะตามีไปจีบสาวที่มีนบุรีอ่ะ
อืม
ฮะชัดไทย
ครับผม
จำได้ไหม
จำได้ครับ
หายนะ
คุณหมอหล่อมากเลยทุกวันนี้ก็ยังหล่อเหมือนเดิมครับผมแล้ว พ่อใหญ่บอกว่าอย่างนี้
ไม่มีคนชอบแล้ว
ไอ้เนี่ย งานมันติดกันป่ะ งัดกันป่ะ
งัดหรอก
อย่างนั้นแน่นะ
ลาครับแม่
เนี่ยวันจันทร์ก็มาฉีดเหมือนกันนะครับ
วันนี้มาฉีดยาครับ
ไม่ช่วยอยู่
ชานชาลา
เดี๋ยวกินมากินแล้ว
นะ
ลุงเลนเป็นคนดูแลนะครับ
ไอ้บารมีอยู่ไหน
นี่ทางนี้
ข้างหลังครับคุณหมอมาเลยครับ
มา
มาฉีดให้ยักษ์น้อยด้วยครับ <laughs> ดูมันยกหัว
เจ๊
เฮ้ย ดูมันยกหัวพ่อ
บารมีมาฉีดยา
ดูหน้าดูหน้า
นี่หมอฉีดยาให้เด้อลูกเด้อ
เฮ้ยมึงต้องตกปลอกแบบนั้นเลยเหรอ
นะครับ
ต้องตกปลอกแบบนั้นเลย
ตกลงอย่างนี้ครับมัน
กูขาเดียวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับผม
มีควานป่ะเนี่ย
ก็ ทำรถเสียหายหลายคันแล้วครับ
แต่ก่อนไม่มีควานอ่ะ เดี๋ยวนี้มี
นี่แต่ควานตัวจริงครับนี่
ฮะ
เขารักผมคนเดียว
ใช่มึงต้องฝึกควานขึ้นมาเชือกหนึ่งควานต่อคน นิดเดียว
ควานไปตากข้าวอยู่ครับ เอ้า
มาดูทุกเชือกไม่ได้เหรอ
เอ้า
นิดเดียวเนี่ย
กินยา เอ้า
ยักษ์ ยักษ์
ลีลาลีลา
ดูก็ทำตาครับ
ลีลา
ตัวต่อไป
วันจันทร์วันจันทร์
วันจันทร์ครับผม
วันจันทร์
ยักษ์ นี่
จุกจุกจิ เปะเปะเปะ
จับจุ๊บ
ปลาเดือกเนี่ยปลา
Ada pernah.
เย็นมากเลย
ไม่ได้เลย จันทร์
เออเอวหน้ากระบุนมันเนาะ
เฮ้ย
ฉีดง่ายครับการฉีดง่ายโอ้
แม่งฉีดง่ายแบบนี้ก็ดี เอาไป เอ้านวดแรงๆ
หมอฉีดใส่คออย่างนี้ กระตุ้นหน่อยมันยังไงมัน
ตอนพ่ออยู่มีนบุรีมึงเข้าไปอย่างตอนนั้น
ไหนอันนี้นะอันนี้ยังไม่เกิดฮะ
เนี่ย มึงเข้าไปกับพ่อป่ะ
โหเนี่ยไปเนี่ย
ตอนเนี้ยตัวที่ตัวแค่นี้ป่ะ
ครับ โหผมโตแล้วครับ
ฮะ
โตเต็มที่แล้วผมตอนนั้นน่ะกำลังห้าวแล้วครับผม
โตเต็มที่
แท็กซี่วิ่งหนีผมอ่ะ
เว้ย เว้ยอยากกินเลย
พังสมใจพังสมใจ
ไอ้ มีตัวต่อไป
พังสมใจ
อายุ
40 กว่า 45
45 ในฟันเหี่ยวแล้ว
เสร็จภารกิจนะครับพ่อใหญ่ฉีดยาครับผม
ฮะ ฮัตพี่
ไอ้แม่คงหายเป็นห่วงแล้วนะครับ
45ไงฟันเหี่ยวยังใหญ่ ฮัจิ
ที่บ้านมึงเลย
พักสมใจอยู่45ทำไมฟันเหี่ยวกว่าไม่ใหญ่ไม่ใหญ่50กว่าฟันยังไม่เหี่ยว
จะบ้าไง
โอเคครับ
แต่ละคนเนี่ย